มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับตามคำขอครับของน้องๆขอเข้ามาครับพี่ครับพอมีแนวทางพิชิตหรือผ่านเจ้า Del Lago ตัวนี้ได้อย่างไรครับในโหมด Professional เดี๋ยววันนี้ผมเอาแนวทางที่ผมใช้นะครับในการผ่านด่านนี้มาให้ดูนะครับส่วนคำว่า Del Lago ผมลองไปหาคำแปลครับเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า from the lake from the lake ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จากทะเลสาบ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวเจ้า Del Lago ครับ
The hell was that?
แม่เปิดตัวซะยิ่งใหญ่เชียวครั้งแรกที่ผมเห็นครับในครั้งแรกที่เล่นโอ้ยจะผ่านยังไงเนี่ยใครๆก็พูดถึงกันครับเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ครับต้องผ่านให้ได้ แต่ด้วยความซนครับใครจะลองทำเหมือนผมก็ได้นะครับ มาที่ทะเลสาบเห็นปลาอยู่แถวนี้ครับยิงเล่น ก็เป็นซะอย่างนี้ครับซน ไปยิงเล่นก็โดนอย่างนี้ครับ <laughs> ก็เป็น Easter egg อย่างหนึ่งครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับผมเล่นในโหมด Assist ก่อนนะครับเพราะว่าการจัดการเจ้า Del Lago หรือผ่านด่านตรงนี้ได้ถ้าเรือเราไม่เสียหายครับ เราจะได้ถ้วย trophy ด้วยอีกหนึ่งถ้วย สำหรับแนวทางที่ผมใช้เล่นนะครับ เวลาเราจะปาฉมวกครับเขาจะบอกว่าให้ใช้ แอล หนึ่ง และ อาร์ สอง แต่จริงๆแล้วผมจะใช้แค่ แอล หนึ่ง อย่างเดียวครับกดค้างไว้แล้วก็ปล่อย กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยเพียงเท่านี้ครับ ส่วนที่สองถัดมา เราก็จะใช้อนาล็อกซ้ายครับในการโยกเรือครับไปทางซ้ายหรือไปทางขวา โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ ทางขวาเป็นส่วนใหญ่ครับ เอาละเริ่มแล้ว เกมก็จะบอกอย่างนี้ครับ แอล หนึ่ง อาร์ สอง แต่ผมใช้แค่ แอล หนึ่ง พอครับ กดค้างแล้วปล่อย กดค้างแล้วปล่อย ช่วงแรกช่วงแจกของรางวัลครับ ทำได้ทำครับ ประมาณ ห้าถึงหกถึงเจ็ด ดอกปาฉมวกไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราปาแล้วนะครับ อนาล็อกซ้ายเราก็อย่าลืมดันขวาไว้ครับ แต่ช่วงที่ดันขวาก็ต้องดูขอนไม้หรือซากปลักหักพังด้วยนะครับ คอยหลบ จังหวะที่เขามุดลงไปใต้น้ำครับ ใครที่ใช้หูฟังตรงนี้จะได้เปรียบครับ จังหวะนี้พอได้ครับ
Think you can swallow me whole, huh?
พอเขาเริ่มตรงครับ รอครับ รอ รอ รออ้าปากครับ เข้าปากแล้วก็ได้อีกสักหนึ่งทีครับ เป็นอันจบครับ ได้โทฟี่เรือไม่เสียหายทีนี้เรามาดูโหมดจริงจังกันขึ้นครับ โหมด Professional ครับ โหมดตัวนี้เจ้า Del Lago ก็จะมีความทนทานมากยิ่งขึ้นครับ การกระโจนของเขาและความดุดันของเขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดของ Professional เนาะ งั้นเดี๋ยวลองเปิดให้ดูครับ โอเค Professional แน่นอน ส่วนเวลาไม่ต้องไปดูนะครับ ผมเล่นไปเล่นมาอยู่เรื่อยๆครับ เก็บเกี่ยวไปมีเวลาแล้ว จบทุกอย่างแล้ว ทีนี้ก็เติมน้ำมันครับ เติมให้เต็มถัง สูตรเราก็จะใช้เหมือนเดิมครับ ใช้ แอล หนึ่ง เล็งแล้วก็ปล่อย ส่วนอนาล็อกคันโยกซ้ายก็ดันขวาไว้อย่างเดียวไว้ก่อนก็ได้ครับ จังหวะจะหลบขอนไม้ก็ซ้ายบ้างขวาบ้าง หลบได้ก็โชคดีไปครับ ส่วนที่เหลือก็ฟังเสียงครับอ่าเตรียมฉมวกครับ แอล หนึ่ง ปล่อย แอล หนึ่ง ปล่อย สาม สี่ ระวังขอนไม้ครับ ดันซ้ายไว้ แล้วเข้าขวา ขวายาวๆไว้ครับ ช่วงนี้ ถ้าเราขวาไว้เรื่อยๆครับ เวลาเขากระโจนมา ก็จะหลบได้ครับ พ้นขอนไม้แล้วเข้าขวาไว้ครับ เงียบหูฟังครับ กินฟรีสักหนึ่งทีครับ อีกสักครั้งครับ
Think you could swallow me whole, huh?
รอครับ รอ รอใจเย็นๆ อ้าปากแล้ว เรียบร้อย อีกหนึ่งที ระวังครับ เดี๋ยวเขาจะกระโจน ดันขวาไว้ครับ ดันขวาไว้ ปา โอเค ดันขวาไว้ก่อนครับ โอเค ไม่มีกระโจนครั้งเดียว ขอนไม้ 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 โอเค อันนี้ทำให้ดูนะ <laughs> เจ็บไม่มากครับ หลบนิดนึง โอเค ซ้ายไว้ แล้วเข้าขวา โอเค เขาใกล้ตลิ่งแล้วระวังครับ อ่า ถ้าเราดันขวาไว้ก็จะสบายครับ ขอนไม้เข้ากลาง โอเค ซ้าย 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 โอเค ได้ โอเค เข้าขวาไว้ครับ รอ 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 ซากเรือ หลบขวาได้ เงียบ เงียบครับ เงียบครับ อย่าเสียงดังครับ มาขวา โอเค กินฟรี อีกสักทีได้ไหม โอเค ฟังครับ ฟัง
Where'd you go?
มาแล้ว รอครับ รอ ระวังเขากระโจนครับ ดันขวาไว้ อย่าเพิ่งชะล่าใจครับ ขวาไว้ก่อนนะ ขวาไว้ก่อน
Tough son of a bitch.
บางครั้งเขาก็โจรสองทีครับ ขอนไม้ข้างหน้า หลบให้ได้ โอเค ที่โล่งแล้วดันขวาไว้ครับ เข้าตลิ่ง ระวัง
I need to do something.
เข้าตลิ่งแล้วระวังครับ แม่ เหมือนกับตัวว่ายน้ำเลย ระวังครับ ขวาไว้ ขอนไม้ระวังนิดนึงครับ โยกซ้าย พึ่งเกือบ เอาขวาขวา โอเค เงียบครับ ทุกคนเงียบครับอย่าส่งเสียงครับอย่าส่งเสียง รอจังหวะมาแน่โอ้ย เรียบร้อย ก็จะเป็นแนวทางประมาณนี้ครับ ใช้ แอล หนึ่ง ในการเล็งฉมวกครับแล้วก็ปล่อย แล้วก็ใช้อนาล็อกซ้ายนะครับในการเคลื่อนตัวไปทางขวาเรื่อยๆครับค้างไว้เลยก็ได้ครับบางจังหวะค่อยหลบ สุดท้ายก็ฟังเสียงครับ พอเขาใกล้ตลิ่งก็ระวังเขากระโจนเข้ามาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดี